จ๊ะเอ๋จัดให้ยังไงจ๊ะ
ชอบอ่ะ
เออเฮ้ยชอบ
ชอบชอบ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ S9 TV และทุกคนก็อยู่กับโนเกียอีกแล้ว วันนี้โนพาทุกคนมาที่โคราชค่ะ อยู่กันที่ร้านจ๊ะเอ๋ยางจ๊าบเป็นร้านที่แบบว่าคนโคราชเนี่ยเขานิยมกันมากแล้วเขาก็ไว้วางใจกันเยอะมากๆเลยนะคะ และตอนนี้ค่ะโนก็ได้รับเกียรติจากพี่จ๊ะเอ๋ค่ะ
สวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บ
อากาศดีเนอะพี่
ใช่อากาศหนาว
กี่องศาคะเนี่ย21 องศาได้ปะ
ประมาณ 20-21 ครับ
ได้ข่าวว่าเมื่อกี้เนี่ยมีสโลแกนด้วยจ๊ะเอ๋ยางจ๊าบ
ครับจ๊ะเอ๋จัดให้ยังไงก็จ๊าบครับ
เออจ๊ะเอ๋จัดให้ยังไงก็จ๊าบชอบไป survey ร้านพี่มา พี่เป็นนักแข่งด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ
ตอนนี้ยังแข่งอยู่ไหมคะ
ปีนี้พักอยู่ครับ รอวิ่ง Souped Up ปลายปีครับ
อ๋อ
แข่งทั้งทางเรียบแล้วก็ทางตรงครับ
ทั้งทางเรียบทางตรงเลยแล้วระหว่าง circuit กับ drag ชอบอันไหนมากกว่า
ชอบ circuit มากกว่าครับ
อ๋อชอบ circuit มากทำไมมันสนุกเหรอ
สนุกได้เข้าโค้งมันได้
โอ้มันสะใจเหรอ
แรงจีใช่ใช่โนเกียก็ขี่รู้สึกไงบ้าง
โนก็ขี่สะใจมากรู้สึกแบบพอมันทำความเร็วได้เยอะขึ้นอะมันก็ยิ่งสะใจมากขึ้น
นะ
พอยิ่งสะใจแล้วเริ่มเข้าโค้งแล้วเข้าแบบเข้าหมังเข้าไปเลย
นะ ผมสีสัง
<laughs>
<laughs>
เริ่มจะอันตรายนิดนึงแล้วก็ต้อง safe safe หน่อย
ครับ
ใช่มีอะไรแนะนำโนบ้างไหมคะ
โอ
เห็นแบบ
้
ได้ป้ายรางวัลซะเยอะเลย
อ๋อไปให้สุดเสียงครับ
สุดเสียงเลยเอาให้สุด
เออ ลึกลึกสุดใจ
โอ้โห
กำหนดจุดเบรกให้ได้
ยากนะ
อืม
แต่ก็จะสู้ค่ะขอบคุณค่ะพี่อะมาถึงเรื่องร้านจ๊ะเอ๋ยางจ๊าบโคราชกันบ้างดีกว่า
ครับครับ ครับ
พี่มีจุดเริ่มต้นของร้านนี้เนี่ยยังไงบ้างคะ
เราชอบเกี่ยวกับการแต่งรถอยู่แล้วเนาะ
อืม
ก็ได้ทำงานเกี่ยวกับที่เรารักมันก็มีความสุขในการทำงานครับ
ว้าว แล้วเปิดมาได้กี่ปีแล้วคะ
โอ้น่าจะเกือบ20ปีแล้วครับ
โอ้นานมาก ตอนนี้มีลูกหรือยังคะ
มีลูก2คนครับ
สองอายุเท่าไหร่
18กับ10ขวบ
18กำลังดีเลย
เออ
หนูโสดนะคะ
ครับ
<laughs> หยอกหยอกค่ะ
<laughs>
จากที่โนเข้ามาคือลูกค้าเข้ามาไม่ขาดสายเลยอะพี่คิดว่าอะไรคือจุดที่แตกต่างจากร้านอื่นๆ
เออ ก็พี่จะดูแลลูกค้าอย่างสมมุติติดตั้งโช้คก็พี่ก็จะพาลองเสร็จแล้วพี่จะพาลองทุกคัน
อ๋อ
ลองลองลองเองเลยครับ
ก็คือ
เราพาลูกค้านั่งลองเลยว่าถูกใจไหม feeling เป็นแบบนี้ชอบไหม
อา มัน
ไม่ชอบก็ปรับเซตให้ตรงนั้นเลย
ถ้ามันเด้งไปก็ปรับเซตใหม่
ใช่ใช่ครับ
เด้งไปก็ปรับเซตใหม่ เออเลิศแต่ถ้าเป็นที่อื่นเขาไม่ได้ทำอะไรอย่างงี้
ใช่ครับ
ก็คือปรับเสร็จก็ให้กลับได้เลยอะไรอย่างงี้เหรอ
อันนี้คือปรับเซตถ้าไม่ถูกใจก็กลับมาไม่มี
ไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมก็คือถ้าไม่ถูกใจก็กลับมาสามารถปรับเซตใหม่ให้ฟรีได้เลย
คิดตังค์ใช่ ใช่ครับ ใช่ ดูแลครับ
รวมถึงคุณภาพที่นี่เน้นคุณภาพเหมือนกันใช่ไหมสำหรับสินค้าต่างๆ
ใช่ครับ
ปัจจุบันนี้เนี่ยร้านพี่จ๊ะเอ๋เนี่ยมีบริการในเรื่องของอะไรมากที่สุดคะ
อ่าล้อยางโช้คแล้วก็เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนี่นะครับ
อาส่วนใหญ่จะเป็นช่วงล่างเลย
ใช่ครับล้อยางโช้คเสียส่วนใหญ่ครับ
อืม พี่จ๊ะเอ๋มี feedback ไหนที่ประทับใจมากที่สุดบ้างคะ
ก็ส่วนใหญ่ก็มีแต่ พอพาลูกค้าลองโช้คแล้ว เขาก็บอก happy
อาส่วนใหญ่ที่ลูกค้าลองโช๊ก
ครับ ก็แล้ว ใช่ครับแล้วก็เขาก็ส่งข้อความมาบอกโอ้ถูกใจมากครับประทับใจอะไรเงี้ยครับ
อือฮึ อือฮึ อาอย่างสาวๆล่ะมีมาใช้บริการเยอะไหมคะ
ก็มีเยอะผู้หญิงก็ซิ่งเป็นครับ
อาใช่ไหมเพราะว่าโนเห็นนะสาวโคราชก็ชอบแต่งรถซิ่งเหมือนกัน
ใช่ ใช่ใช่ครับ
มีน้ำมันเครื่อง Spirit Oil ด้วยโนเห็นมาแล้วทำไมถึงเลือกน้ำมันเครื่อง
ใช่ครับ
Spirit Oil มาในร้านคะ
พี่ขายเจ้าแรกเลยน้ำมันเครื่องเนี้ย
จริงเหรอทำไมอะทำไมถึงเลือก
ใช่แล้ว จริงน้ำมันเครื่องตัวเนี้ยกลิ่นมันหอมมากนะครับ
อะฮะกลิ่นหอม
เคยดมไหม
<chuckles> เคยแต่คือพี่เลือกสัมผัสแรกเลยก็คือกลิ่นหอม
พี่ใช้ในการแข่งขัน25ชั่วโมงครับ
อา
ที่บุรีรัมย์ดูร้าน
25 ชั่วโมงนี่อึดมากนะพี่เอาอยู่เปล่า
ใช่ครับ ครับ เอาอยู่ครับ
เป็นตัวสีอะไรคะ
ตัวสีเนี่ยครับ
นี่สีส้ม
5W30
5W30 Endurance 25 ชั่วโมงเอาอยู่
ครับ
500 กว่ารอบ
บุรีรัมย์
สนามบุรีรัมย์นะทุกคน 25 ชั่วโมงเออแล้วอย่างงี้ล่ะคะคนที่แบบมารถบ้านๆเลยอะพี่จะแนะนำเป็นสูตรไหนดี
ก็อันนี้ใช้ได้เลยครับรถบ้านยันรถแข่งเลยครับ
ซึ่งตัวนี้เนี่ยจะเน้นรถแรงอีกหน่อยใช่ไหมคะอะฮะส่วนรถบ้านเนี่ยก็จะเน้นเป็นตัวนี้ค่ะ
รถแรงครับ ครับ
5W30 นั่นเอง แล้วในส่วนของจุดเด่นน้ำมันเครื่อง Spirit Oil อะคะมันมีจุดเด่นอะไรบ้างพี่พอรู้
อันดับแรกเลยน้ำมันเครื่องเนี่ยใสมากนะครับ เวลาเราถ่ายใส ใสกิ๊งเลยครับ
ใส่เลย
ใสมีกลิ่นหอม
และ อะฮะ
ครับ
โนจำได้เป็นกลิ่นน้ำเขียวเปล่า
กลิ่นคล้ายๆคล้ายๆพวก
แฟนต้าน้ำเขียวไหม
หมากฝรั่งคล้ายๆอะไรเงี้ยครับ
อืมมันหอมหอมมากใครยังไม่เคยดมไปดมดู
ครับ ครับ แล้วถ้าคนขับทุกวันเนี่ย
อืม
พอเปลี่ยนอันนี้ไปจะรู้สึกได้ว่ามันลื่นครับครับมันคล่อง
อืม สุดท้ายแล้วค่ะพี่จ๊ะเอ๋อยากให้พี่จ๊ะเอ๋ฝากถึงลูกค้าที่จะเข้ามาใช้บริการหน่อยหรือว่าแบบขายร้านหน่อยว่าตัวเองเนี่ยมีดีอะไรยังไงบ้างแต่โนเชื่อว่าพี่เนี่ยมีดีทุกด้านอยู่แล้วในเรื่องของรถ
ยังไงก็ฝากร้านจ๊ะเอ๋ยางจ๊าบด้วยนะครับ
ค่ะ
ครับจ๊ะเอ๋จัดให้ยังไงก็จ๊าบครับผม
<giggles> เออแค่นี้สั้นๆจ๊ะเอ๋จัดให้ยังไงก็จ๊า
ครับผม
บ <chuckles> อ้าวแล้วนอกจาก Spirit Oil แล้วเนี่ยพี่มีผลิตภัณฑ์ตัวไหนที่มาจาก S9 อีกบ้างไหมคะ
ก็จะมีพวก Defi ครับ
Defi
ครับแล้วก็มีโช้ค Silver ครับ ครับ
อืมโช้ค Silver
Silver มีทั้งเก๋งมีทั้งกระบะนะครับ
อะฮะ
ครับ
ใส่แล้วนิ่มขึ้นไหมคะเพราะว่าตอนเนี้ยรถโนแบบมีปัญหาแบบไม่ค่อยนิ่มเลยอะ
ตึงตั้งเหรอครับ
ใช่
อ่าใส่แล้วนุ่มหนึบ feel แฟนครับ
อ๋อน้ำหนัก feel แฟนด้วย
อา
เขาแบบเล่นมุกแบบเนิบๆเนาะ
เหรอ <chuckles>
อยากรู้จังเลยอ่ะว่านิ่มหนึบ
อืม
feel แฟนมันยังไงอ่ะเออ
อื มครับ
โอเคค่ะ วันนี้ขอบคุณมากเลยค่ะ
ขอบคุณมากครับครับสวัสดีครับ
บ๊ายบา ย ขอสโลแกนใหม่อีกรอบได้ไหมคะ
จ๊ะเอ๋จัดให้ยังไงก็จ๊าบ
เออ <chuckles>
ขอบคุณจริงๆ